เก็บศพไร้ญาติ มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมา ร่วมกับสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่ 7 ณ มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน หลักเสียงเสียงตึง นครราชสีมา งานเริ่มวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 19 มิถุนายน 2567 รวม 64 วัน กำหนดการงานมหากุศลดังนี้ วันที่ 14 เมษายน เวลา 8:39 น.ทำพิธีเจ่งพงอังโงโทตั้งฮูห้าทิศ วันที่ 15 เมษายน เวลา 8:39 น.อัญเชิญกระถางธูปแห่รอบตัวเมืองโคราช วันที่ 17 เมษายน เวลา 9:29 น.พิธีเปิดแพรคลุมป้ายและอัญเชิญกระถางธูปกิมโล องค์ก๊วยเซียนโจซือขึ้นประดิษฐานณบารมพิธี วันที่ 22 เมษายน เวลา 8:19 น.พิธีเปิดหลุมศพไร้ญาติเป็นปฐมฤกษ์การเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าไข่บอสัว วันที่ 23 เมษายน ถึง 28 พฤษภาคม รวม 36 วัน เป็นช่วงเวลาเก็บศพไร้ญาติในสุสานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน และวัดต่างๆในนครราชสีมา วันที่ 30 พฤษภาคม พิธีเชิญดวงวิญญาณไร้ญาติบนท้องถนนต่างๆ วันที่ 1 มิถุนายน เวลา 7 นาฬิกา พิธีล้างทำความสะอาดกระดูกไร้ญาติณบริเวณจัดงาน วันที่ 3 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกา เปิดมณฑลพิธีกงเต็กไข่ฉ่ำ วันที่ 6 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา เริ่มพิธีเคารพศพไร้ญาติและดวงวิญญาณผู้ไร้ญาติ วันที่ 7 มิถุนายน พิธีจัดเก็บรวบรวมอัฐธาตุบรรจุกระบุงเงินกระบุงทอง วันที่ 8 มิถุนายน เวลา 7 นาฬิกา เป็นวันแห่อัฐธาตุไปบรรจุณสุสานบรรพชน สว่างเมตตาเหม่งยิงสัวจึง โดยมีขบวนแห่หล่อโก้นำขบวน วันที่ 11 มิถุนายน เวลา 8 นาฬิกา องค์ป๊วยเซียนโจวซือประทับทรงนำสาธุชนไปประกอบพิธีอัญเชิญน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ฉูจุ้ย วันที่ 12 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา องค์ป๊วยเซียนโจวซือประทับทรงเจิมใบชาฉูแต๊ เพื่อสักการะเทพารักษ์ทั้งปวง ให้สาธุชนร้านค้าในตัวเมืองนครราชสีมา วันที่ 15 มิถุนายน เวลา 16 นาฬิกา พิธีลอยกระทง วันที่ 16 มิถุนายน เวลา 11 นาฬิกา พระสงฆ์จีนประกอบพิธีแผ่อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณผู้ไร้ญาติซิโก วันที่ 17 มิถุนายน เวลา 20 นาฬิกา 45 นาที ทำพิธีเสียทีตีจูฮุกถอสัก และขอบพระคุณเทพยดาทั้งหลายเสี่ยซิง วันที่ 18 มิถุนายน เวลา 6 นาฬิกา 29 นาที ทำพิธีรับสารจากองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ วันที่ 19 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา พิธีเซ่นไหว้สุสานบรรพชนผู้ไร้ญาติไคแส เป็นเสร็จพิธี จึงขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านมาร่วมงานมหากุศลครั้งนี้ หมายเหตุ ทางมูลนิธิไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่หรือพนักงานออกรับบริจาคครับ